ในโรงเรียนกันบ้างค่ะหลังจากที่มีการปลดล็อกกัญชากัญชงแล้วใช่ไหมทางโรงเรียนเขาก็มีการบังคับนะว่าร้านอาหารเนี่ยห้ามเด็ดขาดเดี๋ยวเอาของส่วนผสมเดียวเนี่ยมาขายในโรงเรียนนะคะเหมือนที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยเนี่ยแหละค่ะเขาคุมเข้มผู้ประกอบการร้านค้าในโรงเรียนนะคะให้ป้องกันการขายอาหารเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของกัญชาแล้วก็กัญชงค่ะ
ครับ อืม ครับ
ดร.อุดมชุลีวันผู้อำนวยการโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยเขาได้เปิดเผยค่ะว่ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้ประกาศห้ามใช้หรือว่าขายอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของกัญชาหรือว่ากัญชงในสถานศึกษาถึงแม้ว่ารัฐบาลเนี่ยเขาจะปลดล็อกกัญชากัญชงออกจากบัญชียาเสพติดประเภทที่ห้าแล้วก็ห้ามจำหน่ายนะให้กับเด็กที่มีอายุต่ำกว่ายี่สิบปีโดยเรื่องนี้ค่ะทางโรงเรียนเขาได้ให้ความสำคัญแล้วก็เฝ้าระวังมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะเพราะว่าโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยเนี่ยเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษเปิดสอนตั้งแต่ชั้นม หนึ่งถึงม หกนะคะแล้วก็เป็นวัยที่ว่าอายุเนี่ยยังไม่ถึงยี่สิบปีปัจจุบันเนี่ยค่ะก็มีนักเรียนทางเพศเนี่ย สามพันเก้าร้อยยี่สิบสาม คนร้านค้าในโรงเรียนก็ยี่สิบสี่ร้านค้าโดยจะให้นักเรียนเนี่ยหมุนกันผักกินอาหารนะคะเพื่อไม่ให้เกิดความแออัดแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้ทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการร้านค้าทั้งในและก็รอบบริเวณโรงเรียนค่ะรวมถึงได้รับความร่วมมือจากสาธารณสุขอำเภอหาดใหญ่นะคะและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการร้านค้าเพื่อไม่ให้ขายอาหารเครื่องดื่มผสมกัญชาหรือว่ากัญชงในโรงเรียนนะคะเพราะถ้าหากว่าเด็กเนี่ยได้รับสารจากพืชดังกล่าวเนี่ยติดต่อกันเป็นเวลานานก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพแล้วก็ประสิทธิภาพการรับรู้แล้วก็ทำให้การเรียนเนี่ยถดถอยเทน่าเป็นห่วงก็คือร้านค้าบางแห่งก็เชื่อค่ะว่าการนำกัญชาใส่ในอาหารเนี่ยจะทำให้ลูกค้าเนี่ยติดใจแล้วก็ขายได้ดีเลยนะคะ
ครับ
เรื่องนี้ก็เลยจำเป็นค่ะต้องทำความเข้าใจโดยขอให้ทุกร้านเนี่ยมั่นใจในรสชาติอาหารของตนเองแล้วก็ขายดีได้โดยไม่ต้องพึ่งพาพืชดังกล่าวค่ะ
สำหรับมาตรการหากพบว่าร้านไหนขายอาหารผสมกัญชาหรือกัญชงในโรงเรียนจะไม่อนุญาตให้ขายอีกต่อไป
อืม
ส่วนบริเวณรอบโรงเรียนจะอยู่นอกเหนืออำนาจที่จะดำเนินการได้ ก็จะประสานไปยังอำเภอ
ค่ะ
สาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาสอดส่องกำชับพร้อมกับซุ้มตรวจเป็นระยะด้วยนะครับขณะเดียวกันก็มีมาตรการเสริมกำลังใจให้กับผู้ประกอบการร้านค้าทั้งในและรอบบริเวณโรงเรียนหากสาธารณสุขเข้ามาซุ่มตรวจแล้วไม่พบการปนเปื้อนของกัญชาหรือกัญชงเกินสามครั้ง
อืม
ทางโรงเรียนจะมีการมอบป้ายลานปลอดกัญชานะครับติด่ไว้ที่หน้าร้านด้วยเพื่อการันตีความปลอดภัยและสร้างความมั่นใจกับบุคลากรและนักเรียนรวมถึงผู้ปกครองว่าโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยปลอดกัญชาอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ นี ใช่ค่ะนี่ต้องบอกว่าถือว่าเป็นมาตรการที่ว่าคุมเข้มมากเลยนะคะเป็นพื้นที่ที่ว่าปลอดภัยสำหรับน้องๆนักเรียนที่ว่าอายุยังไม่ถึงยี่สิบปีนะคะลองฟังเสียงเลยค่ะ
อืม ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ของโรงเรียนนะเราก็ดูแลได้โดยตรงตรงนี้ก็บอกแล้วถ้าเจอก็จะ ขออนุญาตว่าจะไม่ให้จำหน่ายแล้วนะครับแม้ว่าครั้งเดียวนะก็ถือว่าเราฝ่าฝืนเราไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงก็จะทำให้เป็นแบบอย่างกับคนอื่นนะครับส่วนด้านนอกก็ได้ขอความร่วมมือมายังนะครับท่านนายอำเภอและก็สาธารณสุขอำเภอมาดำเนินการเพื่อที่จะให้คำแนะนำหรือ ตามมาตรการของกระทรวงมหาดไทยหรือกระทรวงสาธารณสุขก็แล้วแต่ตรงนั้นต่อไปขั้นต่อยอดเราก็จะมีป้าย ปลอดกัญชากัญชงให้กับแม่ค้าด้วยถ้าเราสุ่มอาหารแล้วทางสาธารณสุขได้นำไปตรวจแล้วไม่เจอก็เราจะให้เป็นเกียรติบัตรประจำร้านไว้เลยว่าร้านนี้ปลอดจากกัญชาไม่มีส่วนผสมของกัญชาในอาหารทุกชนิดเพราะตรงนี้ก็เป็นการให้กำลังใจเป็นการที่จะต่อยอดในการเสริมแรงให้กับผู้ประกอบการร้านค้าและก็ให้ลูกนักเรียนผู้ปกครองได้ทราบด้วยว่าร้านนี้ปลอดภัยแน่นอน
นี่อย่างที่ผอบอกนะคะต้องบอกว่าขอให้ทุกร้านเนี่ยมั่นใจในรสชาติอาหารของตัวเองฝีมือของตัวเองนะถ้าอร่อยจริงเนี่ยเด็กติดใจอย่างแน่นอนแล้วก็ขายได้ดีอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นกัญชากัญชงห้ามมาใช้ในสถานศึกษาอย่างเด็ดขาดเลยนะคะ
ครับ อืม ใช่ครับ มันถูกต้อง ครับ ครับก็